พี่น้องค่ะต้มยำไก่ใส่ใบหม่อนนะคะนี่ใบหม่อนของเราค่ะ ต้นใบหม่อน นี่ค่ะใบหม่อนใบหม่อนมันมีหลายมันมีแบบว่าเป็นคล้ายๆแบบนี้เนาะ แบบนี้ก็มีเนาะ เป็นแบบนี้ กับแบบนี้เนาะ ต้มยำไก่ใส่ใบหม่อนค่ะแซ่บเวอร์ สวัสดีค่ะมาพบกับ Pitha in Sweden เราจะมาทำ ต้มยำไก่ใส่ใบหม่อนนะคะพี่น้อง ต้มยำไก่ใส่ใบหม่อนอร่อยมากเลยค่ะพี่น้องเคยทำกินกันบ้างไหมคะ แซ่บนัว เราจะเอาไก่ใส่เข้าไปแล้วนะไก่หนึ่งตัวค่ะ ต้มยำไก่ใส่ใบหม่อน นี่ค่ะต้มยำไก่ใส่ใบหม่อนของเรา เวลาเราจะกินเราค่อยใส่ใบหม่อนเนาะจะได้สีสวยๆค่ะพี่น้อง ต้มยำไก่ใส่ใบหม่อนค่ะ ตอนนี้เรายังไม่กินเราก็ไม่ต้องใส่ใบหม่อนเดี๋ยวมันจะช้ำ มันจะสุกเกินนะ แซ่บเบอร์แซ่บเบอร์ ต้มยำไก่ใส่ใบหม่อนค่ะ ตามไปดูนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Pitha Sweden อีกแล้วนะ วันนี้มาแบบเท่ๆ แบบว่าสาวดูไบดูบะก็ว่ากันไปเนาะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็มโนเอาเองค่ะ มาพบกับ Pitha Sweden นะคะ เราก็มากินข้าวกันเนาะ สวยไหมคะ เกาะอกอีกแล้ว ชอบเกาะเยอะเกิน อกเรา อกเราไม่มี ต้มยำไก่ใส่ใบหม่อนจ้าทุกคน ผักก็ไม่มีอะไรนะ ผักหน้าหนาวมันก็ได้แค่นี้นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันก็เข้าหน้าหนาวแล้ว ผักมันก็มีแค่นี้นะคะพี่น้องเจ้าขา มากินด้วยกันนะคะทุกคน กินอะไรอ่ะ ต้มยำไก่ใส่ใบหม่อนค่ะ เราปิดตรงนี้หน้าต่างเพราะว่าแสงมันเข้าเนาะ ต้มยำไก่ใส่ใบหม่อนนะเจ้า กินด้วยกันนะคะทุกคน เห็นหรือเปล่า เออ เห็นเนาะ ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง พริก วันนี้ไปซื้อพริกมาลูกไม่ใหญ่เจ้า เนี่ยลูกแค่นี้อ่ะ ถ้าพริกบ้านเราเนี่ย อันนี้ซื้อมาคราวที่แล้วเนาะ ผักก็ไม่มีอะไรหรอก ผักหน้าหนาวก็มีแบบผักสลัดแบบนี้อ่ะพี่น้องจ๋า ใบเพิ่มเริ่มแบบนี้ ผักก็มีแค่นี้อ่ะพี่น้องเจ้าขา ต้มยำไก่ใส่ใบหม่อนเนอะ ลงมือกิน แซ่บบ่ นี่ค่ะใบหม่อนเราเป็นใบเลยค่ะ ใบหม่อนเราอยู่ข้างนอก อาจจะแก่ไปหน่อยนะ อร่อย กินข้าวแล้วหิวข้าว กระดูกมันนะไม่เอา ต้มยำไก่ใส่ใบหม่อนค่ะ ถ้ามันมีแว่นมองไม่เห็นพี่น้อง ใกล้ๆก็ไม่เห็นค่ะ สั้นข้างยาวข้าง อร่อยนะพี่น้อง แต่เมืองไทยมีใบหม่อน ใบหม่อนที่ว่าอ่อนๆเนาะ ทำต้มยำไก่ใบหม่อนอร่อย ถ้ามันไม่เปรี้ยวนะพี่น้อง พี่น้องก็บีบมะนาวเข้าไปหน่อยหนึ่ง แซ่บเวอร์ มาแบบสาวดูไบนะคะวันเนี้ย ใบไหนก็ไม่รู้ค่ะ ใบอบระยะสุดท้ายพี่น้องสาวไว้ อืม อร่อย สาวดูไบหรือว่าสาวใบหนาดนี่เองจ้า อร่อยพี่น้อง ใบหม่อน พี่ตาหรือว่าสาวไทยใหญ่ในสวีเดนนะพี่ตาสวีเดนว่า สาวไทยใหญ่สวีเดน ของพี่ตามันมีใบหม่อนมันเก๋ไปหน่อยเนาะ อันนี้มันเข้าเดือนนี้แล้วล่ะมันเก๋ไปหน่อยหนึ่ง ตอนมันอ่อนๆน่ะอร่อยมากพี่น้อง พี่ตาทำครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะ ต้มยำไก่ใส่ใบหม่อน น้ำพริกตาแดงเราเหลือ เรากินคนเดียวไม่ต้องใช้ช้อนกลางหรอก เนื้อไก่เปื่อยมากพี่น้อง สุดยอด อร่อย สามีอยากกินต้มจืดมะระ เดี๋ยวสักวันจะทำคลิปต้มจืดมะระ เพราะว่ามะระเราได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บ ไปเก็บในสวนนะคะ นี่ใบหม่อนนะคะ สวนมะระเรามีห้าหกลูก เริ่มได้ที่แล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บ เดี๋ยวจะทำคลิปมะระสักคลิปหนึ่ง เคยลงให้ดูแล้วนะ แต่ว่าเป็นสวนมะระ สวนผักมะระ กระดูกไก่พี่น้อง ใบหม่อน มันจะออกเปรี้ยวๆ หน่อยหนึ่ง แต่ไม่เยอะ แต่มาทำต้มยำ ต้มยำตีนไก่ใบหม่อนอร่อย โอเค ขอโทษขออภัยด้วย กระดูกไก่ อกไก่จริงๆ ก็ไม่อร่อยพี่น้อง ฝืดคอ กินแล้วมันฝืดคอพี่น้อง อกไก่ไม่อร่อยเหมือนกระดูกไก่ กระดูกไก่จะอร่อยกว่า กินอกไก่อย่างเดียวมันแน่น กินแล้วมันฝืดคอ มันกิน มันเป็นเนื้อฟีเลียเนาะ เป็นเนื้อไก่ล้วนๆ แบบนี้พี่น้อง มันก็กี่นาทีแล้วสาวตาใหญ่มองไม่เห็นเนี่ย อร่อยมาก ใส่ใบหม่อนหรือว่าใส่ใบโออิชิมันก็เหมือนกันนะเนาะ มันจะโนคนละแบบนะพี่น้อง แต่ยังไม่เคยดองนะใบโออิชิ มันน่าจะมึนเมาคอแห้งแต่ใบหม่อนมันจะชุ่มชื่น เหมือนกินชา เหมือนต้มใบชา โออิชิมันจะชาเยิ้มกินก็อร่อย แต่ใบหม่อนมันจะออกเปรี้ยวนำนิดหน่อย มันจะอร่อยกว่า แต่นั่นอร่อยแบบคอแห้งเนาะกระหายน้ำเนาะ แต่ใบหม่อนมันจะชุ่มคอ ขอใส่แว่นกับพี่น้องมองไม่เห็น11 นาที10เขาใส่แว่นครึ่งเรื่องนะจ๊ะ อร่อยพี่น้อง ถ้าใส่แว่นก็แสงจะเยอะนะเพราะมันมีไฟทั้งสองอัน ข้างบนหนึ่งอัน เดี๋ยวพี่ตาจะไปหาสปอตไลท์ อร่อย ใบหม่อนมันเก๋ไปหน่อยหนึ่ง ใบชะพลูก็มีนะพี่น้อง เดี๋ยววันไหนจะคั่วหอย เดี๋ยวคอยอาทิตย์หน้าก่อน อาทิตย์หน้าผักไทยมาแล้ว แต่อาทิตย์หน้าค่อยทำ อาทิตย์นี้ไม่ทันแล้วจ้ะ มันสายไปแล้ว วันนี้มันผักมันหมดแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ Pitha in Sweden ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะซอยต่อจ้า ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Pitha in Sweden นะ ขอให้ทุกคนมีความสุข อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน ไปก่อนนะคะ มาแบบเกาะอกสาวดูไบหรือใบหนาดนี่แหละจ้า